สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์ผึ้งและเต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ ลูกค้าวันนี้ผึ้งจะพาลูกค้ามาชม กระบะสี่ประตูคันนี้นะคะ โตโยต้า รีโว่ สี่ประตูนะคะ PRERUNNER ตัวนี้นะคะ อ่า ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ มีแคลรี่บอยให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะกระจังหน้าเดิมสีเริ่มเดิมโรงงานนะคะ หลอดไฟ แอล อี ดี อย่างนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกข้างล่างให้นะคะ สวยๆกันเลยนะคะ มาพร้อมกับแม็กเดิมโรงงานนะคะ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า สวยๆกันเลยนะคะ นี่ ค่ะ สวยมากนะคะ ตัวนี้เป็นตัว E นะคะ ลูกค้า ไปชมตัวรถกันค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับกระจกไฟฟ้านะคะ เกียร์ออโต้นะคะ นี่สวยๆเลย ฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ ลูกค้า จอใช้งานได้จริงนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ สวยๆใหม่ๆกันเลยนะคะ อืม ภายในนะคะ ลูกค้า ท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามคุยรายละเอียดกันได้นะคะ เดี๋ยวผึ้งทิ้งเบอร์โทรให้ใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ